สวัสดีพี่น้องนะคะมาพบกับสาวผู้ไทยอีกแล้วพี่น้องนะคะสาวผู้ไทยยายเตื่อยจ้านะคะเนาะวันนี้ยายเตื่อยจะพานะคะมาเปรียบเทียบนะคะเรื่องของยางพารานะคะอ่าสำหรับยางพาราอ่าปลูกกับเมล็ดนะคะว่าเขาจะได้ผลผลิตหรือเปลือกของเขาจะหนาหรือน้ำยางของเขาจะออกข้นแค่ไหนนะคะเดี๋ยวยายเตื่อยสิถอนไม้เบิ้งนะคะยางพาราแบบเม็ดเป็นยังไงเนาะพี่น้องเนี่ย นะคะ ยางพารานะคะเนี่ยนะพี่น้องเนาะ ยางพาราที่เกิดจากเมล็ดนะคะแล้วก็ปลูกด้วยเมล็ดนะคะไม่ใช่ยางพันธุ์นะคะไม่ใช่ยางติดตานะคะหรือเราเอาต้นกล้านะคะของที่ของต้นที่ปลูกกับเมล็ดนะคะที่เราถอนแล้วเอาไปปลูกนะคะหรือเราเอาเมล็ดไปฝังไว้แล้วมันงอกขึ้นมานะคะ ยายเตือยจะเปรียบเทียบให้เบิ้งนะพี่น้องว่าวันนี้นะคะยายเตือยจะเปรียบเทียบให้ดูว่าการกรีดยางพารานะคะยายเตือยเคยออกคลิปนี้นะคะไปแล้วนานหนักหนาแล้วนะคะตั้งแต่ปี ปีกายนะคะไม่รู้คลิปอยู่ตรงไหนแล้วนะคะอยู่ข้างล่างที่ผ่านมานะคะ ยายเตือยจะมาเปรียบเทียบต้นนี้นะพี่น้องเนาะต้นนี้เขาเกิดจากเมล็ดนะคะเปลือกเขาจะนิ่มแค่ไหนนะคะน้ำยางเขาจะออกแค่ไหนนะคะ เปลือกนิ่มน้ำยางนะคะออกซ้ำไหนนะคะแล้วผลที่ได้กรีดบางเพื่อบางเพื่อนเพื่อนเพื่อนบางบางท่านนะคะสอบถามมาถึงนะคะยางพารานะคะกรีดได้หมดไหมนะคะยายเตือยจะแนะนะคะยางพาราน่าจะมีน้ำยางอยู่ที่นะคะประมาณครึ่ง อ่าหน้าขานะคะหรือประมาณเม็ดนะคะเม็ดหรือประมาณเม็ดหรือไม่ถึงเม็ดนะคะ เพราะว่าต้นยางพาราเขาจะโตขึ้นมาแค่โคนนะคะจากตรงนี้ไปเขาจะเลี้ยวนะคะเห็นไหมพี่น้องนะคะจากข้างบนนี้นะคะจะเลี้ยวน้ำยางจะไม่ค่อยมีนะคะยางพาราข้างบนนี้จะไม่มีน้ำนะคะจะไม่ค่อยมีน้ำยางนะคะถ้าเรามาเปิดกรีดเม็ดห้าสิบ โดยปกติแล้วนะคะเขาให้เปิดเม็ดห้าสิบนะคะยางพาราเราจะเปิดกรีดเม็ดห้าสิบไม่ได้นะคะเพราะน้ำยางไม่มีเลยนะข้างบนนี้นะเปิดได้นะคะมันไม่เสียหายนะคะแต่น้ำยางที่ได้จะไม่อ่าได้ผลเต็มที่นะคะยางพาราที่เตือขอแนะนำให้เปิดกรีดอยู่ที่เม็ดหนึ่งนะคะหรือขนาดลำต้นนะคะขนาดลำต้นที่ใหญ่นะคะ ถ้าว่าโคนโคนยางเนี่ยมันใหญ่นะคะใต้โคนขึ้นมาเนี่ยช่วงที่มันใหญ่เราเปิดกรีดได้นะคะประมาณเม็ดเนี่ยแปดสิบเซนหรือเม็ดหนึ่งอะแต่ต้องยอมก้มหน่อยนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่นะคะสำหรับเรื่องของยางพารา ปลูกกับเมล็ดนะพี่น้องเนาะแต่ถ้าเราเปิดข้างบนนะคะชนิดชนิดแบบว่าเปิดเม็ดห้าสิบเหมือนโดยปกติแล้วนะคะยางพาราของเราเนี่ยผลผลิตน้ำยางนะคะจะไม่ได้เท่านะคะแต่ถ้าเราเปิดข้างล่างเนี่ยน้ำยางจะออกเยอะหรือเขารอจะต้นโตมากนะคะโตเร็วนะคะเราจะรอมากกว่าปกติแปดปีนะคะสิบกว่าปีเนี่ยต้นยางพาราเขาจะโตมากนะคะเวลานั้นน้ำยางจะออกเยอะนะคะจากเม็ดเม็ดห้าสิบจะออกเยอะ นะนายเตือจะพูดพูดพร่ำทำเพลงนะคะเดี๋ยวก็จะมากรีดให้ดูนะคะว่าน้ำยางเขาจะออกแค่ไหนนะคะเห็นไหมรอยที่เขาเปิดไว้ก่อนนะคะเปิดข้างบนน้ำยางจะไม่มีนะเขาจะถอยลงมาเปิดข้างล่างอ่ายายเตือจะ มาชงกรีดอ่าชงการกรีดให้ดูนะคะอ่ะ นะคะเปลือกจะนิ่มมากนะคะยางพารานะคะน้ำยางก็อยู่ปกตินะคะไม่อยู่ในอยู่นอกนะคะเปลือกเปลือกจะหนานะคะถ้าต้นยังอ่อนอยู่น้ำยางพารานะคะปกติแล้วเปลือกจะบางนะคะ น้ำยางก็จะออกตามอ่ะปกติ เดี๋ยวยายเตือจะ เดี๋ยวยายเตือจะไปเปรียบเทียบเรื่องของยางพาราสองห้าหนึ่งนะคะต้นยางพาราธรรมดาเรากรีดเสร็จแล้วเปรียบเทียบให้ดูแล้วนะคะว่าเราสมควรเปิดกรีดตอนไหนนะคะคือต้นอ่า เปิดกรีดแค่ไหนนะกี่เม็ดนะคะก็ประมาณนะคะสรุปแล้วนะคะประมาณเม็ดนะคะเม็ดหนึ่งนะคะหรือแปดสิบเซน นะคะเราก็จะมาเปิดให้ดูเรื่องของยางพาราสองห้าหนึ่งด้วยนะเปรียบเทียบเดี๋ยวจะพาไปดูสักสามต้นนะคะ เนี่ยต้นนี้นะคะนี่ รอยมีดของคนเดินดินนะคะ ของนี่เตือจะปัก ตรงเส้นพอดีนะคะ อันนี้สองห้าหนึ่งนะคะ เพื่อน เอฟ ซี บอกว่ายายเตยสองห้าหนึ่งเขาบอกว่าเปลือกแข็งจริงไหมนะคะเปลือกไม่แข็งนะคะแต่คมมีดจะไปสะดุดเอากับเปลือกไม้นะคะ เรื่องอ่าคมมีดนี่จะไปสะดุดเอาเปลือกที่มันเป็นเม็ดเป็นเม็ดเนี่ยนะคะมันไม่ละเอียด คมมีดเราจะเหมือนเหมือนเหมือนไม่คมแต่มันคมนะคะเนื้อไม้ก็อ่อนนะคะสองห้าหนึ่ง มาค่ะ คู่นะคะ นี่ยางที่เขาเปิดยางคู่ออกไหมนะคะมี เอฟ ซี เคยถามนะคะกรีดให้ดูเลยนะคะ เนี่ย กรีดได้ไหมนะคะยางที่เขาไม่ได้ตกแต่งนะคะมันจะงอกมาเป็นคู่แบบนี้นะคะแต่ได้เตือนทั้งนี้ทั้งนั้นนะเหตุผลที่ให้ก็คือนะคะไม่สมควรจะเว้นไว้สองคู่แบบนี้นะคะเราควรจะตัดออกตั้งแต่ตอนเล็กๆนะคะไม่ใช่มาตัดตอนโตนะคะ นี่มีการมาตัดแต่งกิ่ง นะคะนี่ยางพารานะคะ อันนี้ก็ยางพาราที่เกิดจากเมล็ดเดี๋ยวยายเตยจะพาให้ดูนะคะนี่นะคะการเปิดกลีบนะคะไม่ถึงเมตรห้าสิบนะคะเปิดกลีบนะคะถ้าเมตรห้าสิบ อันนี้เชิงว่ายางพาราต้นนี้นะคะรู้สึกว่าน้ำยางจะออกเยอะอยู่เหมือนกันนะคะใช้ได้นะคะ คนที่ว่าไม่มีทุนนะคะยายเตยก็อยากจะสนับสนุนให้ปลูกพวกเมล็ดได้เหมือนกันนะคะแต่น้ำยางนะอาจจะได้ปริมาณน้อยหน่อยนะคะไม่เหมือนยางตานะคะแต่ก็ปลูกได้ถ้าเขาต้นแก่ดีนะคะ ถ้าเขาต้นแก่ดีนะเขาก็จะมีน้ำยางเยอะเหมือนกันนะคะมาลองดูนะคะว่ายางเขาจะออกแค่ไหนนะคะสำหรับยางพาราเนาะ ยางที่ปลูกกับเมล็ดนะคะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวยายเตื่อยจะ กรีดให้ดูนะเปลือกนิ่มนะคะดู นะคะ มา ผลที่ได้นะคะ มาอีกแล้วค่ะผล ดูนะคะ นี่ นะคะ นี่นะคะ ยางที่ปลูกกับเมล็ดนะคะ ใช้ได้นะคะ ค่ะพี่น้องนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะยายเตื่อยกับมะเนะนะคะอามาพูดเรื่องของยางพาราปลูกกับเมล็ดนะคะ แล้วก็เรื่องของยางสองห้าหนึ่งนะคะ เอามาเปรียบเทียบนะคะ ยางพันธุ์กับยางไม่ได้ติดตานะคะ คือไม่ได้ใช้ยางบัดดิ้งนะคะ กับยางตาเขียวนะพี่น้องเนาะคือยางชำเลี้ยงนะคะชำถุงนะคะ ถ้าเรามาปลูกยางอันไหนที่จะออกเยอะกว่านะคะ เปิดเปิดกรีดยังไงนะคะ สามารถกรีดได้กี่ปีนะคะ ยางพาราสามารถกรีดได้เหมือนกัน เหมือนกันหมดกับยางตาเขียวยางบัดดิ้งนะคะ ยางตาเขียวยางบัดดิ้งยางชำถุงเนี่ยเรามาปลูกก็อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ น้ำยางออกเหมือนกันใช้ได้เหมือนกันหมดทุกอย่างนะคะ เว้นแต่นะคะ ยางพาราที่ปลูกกับเมล็ดอ่ะมันจะเปิดเปิดกรีดไม่ถึงเมตรห้าสิบนะคะ เปิดได้แค่ท่อนล่างนะคะ ท่อนบนเขาจะไม่ค่อยมีน้ำยาง วันหลังผมจะได้กรีดอีกไหมถ้าถึงวันนั้นเป็นยางสอยหรือเป็นยางการนะคะ ถึงวันนั้นเข้าจริงๆนะคะ ข้างล่างนี่กรีดแล้วกรีดอีกกรีดไม่เข้าเนื้อกรีดไม่เข้าแกนนะคะ คุณกรีดได้สี่สิบห้าสิบปีถึงลูกถึงหลานถึงโคตรเง่าสกลาดของคุณนะคะปลูกได้พี่น้องสรุปแล้วปลูกได้นะคะ ค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้เจ้าขอตัวลาไปก่อนนะพี่น้องมืดมาแล้วตุ่มตุ่มตุ่มนะคะ เอาไว้พอกันคลิปหน้าเด้อแต่ว่าเขามาแล้วนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายรวยๆปังๆเลยพี่น้องไป มืดมาแล้ว ไอ้เห็นบ่ฝนตกมาแล้วเขาจะกินข้าวกับหยังอะตอนนี้ฝนมาอีกแล้ว
โอ้ยน้ำแจ่ว แจ่วกันอดแจ่วกันตาย